สวัสดีครับผมอยู่ช่องฟ้าใสต้นข้าวแฟมิลี่ค่ะ
อ่าวันนี้ต้นข้าวมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูครับ
มาทำการ
มาสอนอะไร
การ มาสอนมาสอนการหารแบบง่ายมาก
Okay.
การหารเหรอ โอ้ง่ายจริงเหรอการหารอ่ะ
ใช่
เจนหารเหรออ่าทำสอนกี่ข้ออ่ะมันมีให้ทั้งหมดกี่ข้อมาม่าให้กี่ข้อครับ
แปดข้อครับ
แปดข้ออืม
ก่อนอื่น ที่จะมาทำหาต้องท่องแม่สุคูณก่อนนะครับ
อ๋อเพื่อนๆต้องท่องแม่สุคูณให้ได้ก่อนถึงจะหารได้ใช่ไหมแล้วแม่สุคูณเขาท่องกันยังไงอ่ะ
ใช่ครับ สองคูณสองก็ได้สี่อะไรแบบนี้
อ่ะแล้วไหนลองท่องแม่สองให้มาม่าฟังหน่อย
สองหนึ่งสองสองสามหกสองสี่แปดสามห้าสิบ
เอาแล้วสองสองสี่หายไปแล้ว จะรอดไหมฮะการหารจะรอดไหมเอาไปดิ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสอง เจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปด
โอเค
สองสิบยี่สิบ สอง
สิบเอ็ด
เอ็ดเป็นยี่สิบสอง
สองสิบสองเป็น
สองเป็นยี่สิบสี่
อีสี่ โอเคต้องต้องให้ได้อย่างน้อยถึงแม่สิบใช่ไหม อืม
แม่ ตรงแม่สิบแบบง่ายก็คือสิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบอะไรเนี้ย
อ๋อ
สิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหก หกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปด แปดสิบสิบเก้า
เก้าสิบ
เก้าสิบ สิบสิบหนึ่ง
สิบสิบเป็นหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
อ่ะโอเคเริ่มทำได้เลยไหม ต้องจับเวลาด้วยไหมว่าทำกี่นาทีไม่ต้องหรอกเนาะ ทำเรื่อยๆสอนเพื่อนๆด้วยอุปกรณ์ก็มีอะไรมั่ง
มีดินสอแค่อยาก
ดินสอหนึ่งแท่งยางลบเผื่อเผื่อผิดใช่ไหม
ใช่ไม่รู้
อ้าวข้อแรกเดี๋ยวมาม่าจะให้นะ สองร้อยสามสิบหารเจ็ดสิบห้า คิดว่ายากไหม อ่าลูกอธิบายให้เพื่อนๆดูด้วยนะว่าวิธีคิดเขาคิดกันยังไง
เริ่มกันเลยไปเริ่มกันเลย
Okay.
อ่าก่อนอื่นต้องเขียนอะไรก่อนวิธีตั้งหารใช่ไหม
มาเขียนเจ็ดสิบห้าก่อนนะครับเราเป็นช่องแบบนี้
อ่า
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
อ๋อเขียนลักษณะนี้
แล้วก็ ก็หาร สองร้อยสามสิบ
สามสิบอ่า
แล้วก็จะต้องเอาตัวเนี้ย ไปหารกันว่าว่า ก็จะได้เท่าไหร่ว่า
ตัวไหนตัวหน้าใช่ไหม
ฮะ
ไปคิดว่าเจ็ดคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบสามถูกไหม อ่าแล้วเจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบสาม
เจ็ด สาม
ห้ามเกินอ่าเจ็ดสามได้เท่าไหร่เจ็ดคูณสามได้เท่าไหร่ลูก
ได้ยี่สิบเอ็ด
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดแล้วทำไงเขียนสามข้างบนเหรอ แล้วไงอ่ะห้าคูณสามได้เท่าไหร่
ห้าคูณสามได้สิบห้า
สิบห้าเขียนเลขท้ายก่อนห้าลงไปแล้ว แล้วเก็บหนึ่งไว้ในใจใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วต่อไป
สาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดก็ทดหนึ่งกลายเป็นยี่สิบสอง
อ่าเมื่อกี้เอาเราหนึ่งมาบวกด้วยที่เราไว้ในใจใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าทำไงต่อลูก
ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้ อ่าแล้วเอามาทำไงตันเอาสองร้อยสามสิบมาทำอะไรกับสองร้อยยี่สิบห้า
ก็คือนี้ครับต่อไปก็เอาไปลบกัน
อือฮึ
ก็คือ ถ้าตัวตัวข้างบนน้อยกว่าน้อยกว่าตัว ตัวข้างล่างครับ
ลบไม่ได้ใช่ไหม
ลบไม่ได้ก็คือต้องต้อง
ต้องขอยืม
ขอยืมตัวนี้ก็คือสิบลบห้า
อืม
ก็ได้ห้า
อืม
สิบห้า
โอเค แล้วสองสามลบสองได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าอันนี้ยืมแล้ว
อ๋อ
อันนี้มันก็เหลือสอง
ยืมไปหนึ่งก็เหลือสองก็สองลบสองก็ได้ศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเอาเสร็จแล้วยัง
ยัง
ทำไงต่อ อ่า โอเคจบหนึ่งข้อครับ <laughs> ไปข้อต่อไปนะจ๊ะข้อสองมาม่าให้สองร้อยห้าสิบสามหารสี่สิบสอง เอาเริ่มทำเลยไปเริ่มทำเลย ทำเลย เอาทำการหารตั้ง
เหมือนเดิมอันนี้อันนี้ก็คือเอาเอาตัวน้อยน้อยกว่าอันเนี้ยมามาอยู่ข้างหน้าครับ
เออ อืมโอเค
แล้วตัวมากเป็นช่องแบบนี้
อืม
เราทำแบบนี้
อืม
แล้วก็เหมือนเดิมครับเอานี้
เดิม
แต่ต้องดูจากเนี้ย
อือฮึ เพราะมันคนละข้อกันแล้ว
ดูเลขคนตัวเลขเนี่ยดู
<laughs> อ้าวทำไงต่อ
ต่อไปก็เอาไปดู เอา เอาสามออกไปนะครับก็คือ เอาสี่
นึกในใจว่าสี่คูณอะไรได้ยี่สิบห้าใช่ไหม
สี่คูณหก
สี่หกได้เท่าไหร่
สี่หกยี่สิบสี่
อ๋อ มันไม่เกินละ
อันนี้ได้สองครับ
สี่
หกสองสิบสองครับ
อ๋อ โอเค
แล้วเราหนึ่งไว้ในใจแล้วก็
เอาหนึ่งไว้ในใจ
เอา
หกคูณสี่ได้
ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่แล้วทนหนึ่งกัน
บวกอีกหนึ่ง
ยี่สิบห้า
อ๋อโหอันนี้ง่ายจัง
แล้วเศษหนึ่ง
เขียนเศษหนึ่ง อ๋อ เขียนเศษแบบนี้ อ๋อ เขียนเศษไว้ข้างบน ถ้ามีเศษก็เขียนเศษไว้ข้างบน
แล้ว
อืม อันนี้ลูกเขียนหนึ่งได้ไงนี่ลูกต้องเขียนหกแล้วก็ R หนึ่ง อันนี้ไม่ต้องเติมลูก มาม่าแค่กากบาทให้ เอาข้อต่อไป
เอาเดี๋ยว
ข้อต่อไปคือ สี่ร้อยห้าหารห้าสิบสาม
ร้อย
เอาเลย ลุยเลย ลุยเลยครับ
เขียนตัวใหญ่นะนะ
อ่า เขียนตัวใหญ่ๆด้วย
เดี๋ยว แต่ผู้ชมไม่เห็น
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นเอา
ผมทำช่อง ไม่ค่อยสวยนะ
อืม ไม่เป็นไรลูก ให้หารถูกต้องก็พอ
แต่ผมทำช่องไม่สวย
คิดไงแล้วอ่ะ อย่างเงี้ย
ก็คือเอาเอาห้าหาร ห้าหารอะไรได้สี่สิบห้า
ห้าคูณ
ห้าคูณ ห้าคูณอะไรได้สี่สิบก็เอาตัวห้าออกไป
อืม อ่า
ห้าคูณแปดไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้มันเกิน
ก็ ทำไมไม่ได้อ่ะ แปดห้าสี่สิบพอดีเป๊ะเลย มันเกินอะไรมันเกินอ่ะ
อันนี้ แปดสามยี่สิบสี่ก็จะเขียนสี่แล้วก็อันนี้สี่สิบสอง
อ๋อ อ๋อ มันต้องเพิ่มสองมาอีก อ๋อ ก็แสดงว่ามันต้องทำไม
มันเป็นเจ็ด
ต้องเป็นเจ็ด
เอาสองไว้ในใจแล้วก็เอา
อืม เอาแล้วหนึ่งมาจากไหนนั่นน่ะ
อ่ะ ก็เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
อ๋อ เขียนหนึ่งก่อน อ๋อ เอาสองไว้ในใจ เอา
แล้วก็เอาเอาห้าไปบวก
เอาไปคูณ
อ้าวเอาห้าไปบวกสองก็ได้เจ็ด
อ๋อ อ๋อ เอาห้า
นี่
ห้าคูณเจ็ดก่อนได้สามสิบห้าบวกอีกสองเป็นสามสิบเจ็ด
ใช่ครับ
เอาต่อไปทำทำอะไร ลบกันใช่ไหม
เศษ
เอามาลบกันเพื่อที่จะได้เศษ เอาห้าลบหนึ่งได้สี่อ่ะ
อันอันนี้มันตัวน้อยเหมือนอันนี้นะครับ
อืม แล้วทำไงอ่ะ
อันนี้ก็ต้องยืมขอตรงนี้
อ๋อขอยืม
ก็
แล้วต้องคืนไหม
กลาย
ขอยืมมาแล้วอ่ะ
ไม่มีคืน
ไม่ต้องคืนเหรอ ขอเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็กลายเป็นสิบลบเจ็ดได้สาม
อืม ก็เป็นเศษสามสิบสี่ อันนี้มีเศษเยอะเลยนะ
ก็เขียนตรงนี้ไหม
เศษจะต้องไม่เกินตัวหารใช่ไหม
ตรงนี้อืม
ถ้าเกินตัวหารแสดงว่าผิดแล
ใช่ค้รับใช่ครับตรงนี้ก็เขียนแบบ
ว ข้อต่อไปไม่ต้องเขียนลูก ข้อต่อไปครับ ลุยเลย สี่ร้อยหกสิบห้าหารเก้าสิบสี่
โอ้
โอ
ย้
ย โอ้ย ดูจีต้นข้าวจะทำได้ไหม
ได้ไหม
ตัวเก้าสิบสี่อ่ะ เหลืออีกนิดเดียวเองนะ
เลย เอ้ย
นี่ แปดสิบเก้าอ่า
ถ้าบวกไปอีกห้าก็เท่ากัน
ต้อง นี่
ต่อไปเถอะ
นี่คือการหารสามหลักอันนี้มันง่ายไปแล้ว นี่มันง่ายเกินไปแล้วมาม่าให้สี่หลักดีกว่า
ต่อไปกด
มาม่าให้สี่หลักดีกว่าเออ
เร็วเร็ว
ให้ทำสี่หลักดีกว่า อืม อ้าว
เป็นเป็นสองพันเป็นหลัก
<laughs> ดูดิ
มีมีมีหลักสี่ตัวเลย
อืม
เนี่ยเนี่ย
ใช่ดูดิต้นข้าวจะทำได้ป่ะ เอาข้อแรก ข้อแรกไปดูกันเลยข้อแรกมาดูดิโจทย์อะไร นะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า
โอ้โห
หารสามสิบเอ็ด
โอ้ยทำไมทำใครทำกับต้นข้าวขนาดนี้
มาม่าไง
อ้าวเหรอ
อืม
อ้าวลองทำเลยดูดิว่าทำได้หรือเปล่า
กินมันตัว กินมันตัวเล็ก อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเอา เอาตัวนั้นมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
อืมเหมือนกันเลย
แล้วตัว
ตอนนี้มันเยอะกว่านะ ทำไงต่อ
อันนี้มาดู
อ่า อ่าเอาด้านหลังมาตัวเป็นตัวตั้ง
อุ๊บ
อ่าเอาสามเอ็ดเป็นตัวหารอ่า ทำไงต่อ เอาแล้วทางนี้จะคิดยังไงอ่ะมันมีทั้งสี่ตัวทำไงอ่ะ
ก็ตัวนี้ออกเลขห้าตัดทิ้งไปเลย
อ๋อก็ปิด ตัดเลขห้าทิ้งเลย อ๋อเหมือนกันใช่ไหม แล้วจะคิดยังไงอ่ะ
ก็ ก็คือเอาเอาสามอ่ะสามคูณอะไรได้สิบ สิบสอง
สองอ๋อ
สามสี่
คล้ายๆ อ๋อคล้ายๆสองหลัก
อันนี้มันก็เท่ากันเลยนะครับนี่เท่ากันเลยเท่ากับตรงนี้
ไหน
นี่เท่ากับตรงนี้
อ๋อเท่ากันเลยคูณสี่แล้วมันสามสิบเอ็ดคูณสี่ก็จะได้ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบสี่เอาเท่ากันแล้วทำไงอ่ะทีนี้
ก็เอาไปลบกัน
อืมลบกัน
โอ้ย
ช่างมาลูกไม่เป็นไร
มันก็ได้ห้าก็เขียนเสร็จเลย
อ๋อแล้วถ้าทำไมเอาห้าลงมาเลยอ่ะ เพราะข้างหลังสี่คือศูนย์ใช่ไหม
ตรงตรงนี้มันเป็นสอง
อ๋อแต่เราไม่เขียนอ๋อเอาห้าลงมาเลยแล้วทำไงต่อ
เขียนเสร็จเลย
อ๋อตอบเสร็จเลยว้ายตอนแรกนึกว่าจะยากใช่ไหม
มีแค่ห้า ใช
เอ่อตอนนี้เห็น
แต่จริงง่าย
อื
โอ้
ม
เจ็บเจ็บ
เอาต่อไปข้อต่อไปเล
ขอบคุณ
ยข้อหก
ครับผม่
นี ข้อหกดูดิจะง่ายเปล่าเหมือนข้อห้าเปล่า
ง่อยมวก
ง่ายมวกเลยเหรอ
มวกอะไรมวก เขียนตัวใหญ่ๆนะเขาเนี่ย
เออเขียนตัวใหญ่ๆหน่อยให้เพื่อนๆเห็น
แต่ใหญ่เกินไม่ดีนะ
อืม
แต่มันเอา
ไม่พอกระดาษ
แต่ไว้ ตัวใหญ่เกิน
อืมคราวนี้ทำไงอ่ะอืมถ้าทางใจยากเนี่ย คิดไงแล้วอ่ะ
อืมง่ายๆนี่
ง่ายๆเหรอ ไหนอ่ะทำไมได้ห้ารู้ได้ไงว่าให้ห้า
ตัวห้าคูณสี่ได้ยี่สิบก็ ตรงเนี้ย อันนี้ก็เอาสองไว้ในใจอยู่นะคะ
อืมอย่าลืมเอาออกมานะ เอาไว้ในใจนานไม่ได้นะเดี๋ยวลืม
แล้วก็เอาศูนย์ไปบวกสองก็ได้สอง แล้วขีดเส้น
อืม เอาขีดเส้น เอาขีดเส้นต้องหัวเราะด้วยเหรอ เอาชักหกลงมาเอาชักสี่ลงมาใช่ไหม
อันนี้ก็ สี่ลบศูนย์ก็ได้สี่ ถ้าถ้าข้างบนเยอะเยอะกว่าตัวข้างล่าง ไม่ต้องยืมไม่ต้องยืมครับ
ก็ อ่าไม่ต้องยืม ไม่ต้องยืมเรามีเป็นของเราเองแล้วไม่ต้องยืมใครใช่ไหม อ้าวแล้วทีนี้โอ้โห มันเยอะแล้วอ่ะมันเศษร้อยสี่สิบหกเลยเหรอ
ก็ อ๋อ
ใช่เหรอ แล้วทำไงต่ออ่ะ
ก็เอาอะอันเนี้ยไปคูณกันสี่สิบสี่คูณหนึ่งร้อย สี่สิบหก
หาร เอาไปคูณเอาไปหารกันไม่ใช่เหรอ
หารหาร หารหาร
คุณครูคุณครูอย่ามั่วดิครับ เอาไปหาร <laughs> เอาไปหารอีกรอบหนึ่งใช่ไหมนี่ยังไม่จบ ยังไม่จบใช่ไหม เพราะมันยังตัวเลขมันยังเยอะอยู่ใช่ไหม
สี่
เอาเอาไปหารแล้วลูกคิดว่าลูกจะเอาอะไรไปหาร สี่สิบสี่คูณอะไรได้ร้อยสี่สิบหก เอาไหนอ่ะแล้วทำไมได้ร้อยสามสองอ่ะ
เขา
เอาอะไรไปคูณกับอะไรเนี่ย
สามสี่สิบสอง ก็เอาหนึ่งไว้ในใจ
อืม
แล้วก็ สามสี่สิบสองเหมือนกัน
แล้วก็เอาหนึ่งออกมาจากใจ
ก็ อืม
ก็เป็นสิบสาม
แล้วก็ใช่
เอาเลยลุย
ต่อไปก็ลบกันเหมือนเดิมครับตรงนี้ก็ลบแล้วอันนี้ก็ลบอีกครับอุ้ย
อ่าฮะ อื ม
ตึ๊ด ตึ๊ดหกลบสองได้สี่
อืม อือหือ
สี่ลบสามได้หนึ่ง
อืม
ก็ตอบสิบสี่
ตอบได้เลยใช่ไหม ทำไมถึงตอบได้เลยอะไม่ต้องไปหารแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว
เพราะว่าเศษน้อยกว่าตัวนี้แล้วใช่ไหมอืม
สองข้อแล้ว
อีกสองข้อ
แล้วจะจบคลิปแล้ว
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ยังจะปวดเท้า
ปวดเท้าเหรอทำไมไปทำอะไรมา
ไปโรงเรียนเดินเยอะวิ่งเยอะ
อ๋อเดินเยอะไปหน่อยเหรอ
วิ่งกับเพื่อน
อ้าวใคร
วิ่งเล่นจับกับเพื่อน
ใครบังคับให้วิ่งอ่ะ
วิ่งเอง
<laughs> วิ่งเองไม่เป็นไร ข้อต่อไป
อุ้ยอุ้ย
อ่า
ที่เจ็ดนะคะ
ลุยเลยข้อที่เจ็ดใกล้จะเสร็จแล้ว
ก็จะเริ่ม
ภารกิจฟิชโชวันนี้
วิโช
สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก
อ้าว ขอตายกันไหม
หารห้าสิบสาม ตาย ตื่น อ้าวเลยเลยไหนไหนลองทำดิทำโดยที่แบบ
ไม่ได้อธิบาย
เออไม่อธิบายดิเขียนชัดๆด้วยเพื่อนๆมองไม่เห็นเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
อันนี้คือการอธิบายเหรออ่าอ่าอย่างเงี้ย
อ่า
โอเค
แล้ว
คราวนี้ถั่วต้มนะคะ ติ๊งตองติ๊งตองติ๊งตอง เหนื่อยแล้วเหรอแค่แปดข้อเนี่ยนะ เหนื่อยแล้วเหรอตายแล้ว ต้นข้าวตื่นตื่น ต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อน อ่าทำข้อแปดข้อแปดมามาตั้งโจทย์ว่าอะไร สามอะไร
สามพันสามร้อยสี่สิบสามหารสี่สิบหก
สี่สิบห้าอันนี้เลขห้าลูกมามาเขียนไม่สวยเหรอ สามพันสามร้อยสี่สิบห้าหารสี่สิบหก
มันได้สามเลย
อ้าวเราวันนี้ตอนนี้เราไม่เฉลยให้เพื่อนๆใช่ไหมให้เพื่อนๆลองทำ ทำตามแล้วต้นทำแล้วดูดิว่าจะได้คำตอบเหมือนต้นต้นไหม อ่า แล้วเขาลองทำดิ
หาใช้เครื่องคิดเลขเนี่ย
อ่าห้ามใช้เครื่องคิดเลข ห้ามใช้เครื่องคิดเลขนะอ่า ขอแพ้เลยอ่าทำดิลูก สี่สิบหกหารสามพันสามร้อยสี่สิบห้า
ห้าเดือนนี้
อ่าห้ามแอบดูนะเพื่อนๆนะ เออไหนขอดู
แล้ว
นี่ ถูกต้องเลย ทำเสร็จอย่างรวดเร็ว อ่านี่ก็จบคลิปแล้วนะ ให้เพื่อนๆไปลองท่องแม่ถูกคูณก่อนเนาะจะได้ทำการหารได้
ใช่ ใช่ครับ
และเดี๋ยวตอนหลังต้นข้าวมาสอนอีก
ใช่ครับ
นะว่าหารยังไงอีกนะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้ามาสอนคูณครับ
โอ้ยพี่น่าสอนคูณว้า
คูณง่ายกว่าหารอีกนะครับ
ว จริงเหรออืมโอเค สอนฝากเพื่อนๆทำไงฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วย
ใช่กดไลค์กดแชร์กดใครด้วยนะคะบ๊ายบาย